เราเรียนรู้ในหาธรรมะ แต่เราไม่ได้เรียนรู้หาธรรมชาติข้างนอกนะ เราถามเอออันนี้มันไม่เป็นธรรมชาติเออธรรมชาติอันนี้ฉันรู้มาแล้วตั้งแต่ยังไม่ปฏิบัติ ไอ้ธรรมชาติข้างนอกเนี่ยอยากหาธรรมชาติข้างในอย่าหา ธรรมชาติที่ท่านเรียกว่าสัจธรรม สัจธรรมอยู่ที่ไหนอยู่ที่จิต แต่ว่าจิตนี้ มีกระบวนการเรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือต้องผ่านนิวรธรรมพวกนี้ไป ถ้าให้สติปัญญาคนจริงๆนะเวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาก็จะเลือกวิธีที่ ได้ต่อสู้นะ ยากที่จะเอาวิธีหลับตา นะที่เรามาดูลมหายใจว่าเออมันเป็นธรรมชาติดีเนี่ย ธรรมชาติอันนี้ไม่สามารถประคองเอามาต่อรองหรือต่อสู้ กับกิเลสตัวแรกที่เรียกว่าง่วงเหงาได้เลย ถ้าเรายังง่วงเหงาอยู่นิวรณ์อีกสี่ตัว เราไม่ผ่าน มันผ่านไม่ได้นะ พอมันหลับก็เหมือนปิดสวิตช์ไปหมดเลยพอตื่นขึ้นมาก็เป็นอีกเนี่ย ดังนั้น หาธรรมชาติ ภายใน นะ ในเบื้องต้นก็คือ ต้องใช้ตัวสติเนี่ยเป็นตัวส่องหา ถ้าเรารู้จักแล้วสติ คืออะไรเราสามารถกำหนดรู้กับอะไรก็ได้ แต่ให้อยู่กับอาการกายเนี่ย ให้รู้สึกกายเคลื่อนไหว กายเคลื่อนไหวยังไงใจมันนึกมันคิดยังไงเรารู้สึก เรามีคำตอบอยู่ในใจเราว่าเราทำแล้วเราได้อะไร เราได้มาทำไม่ได้เอามาทำเอารูปแบบมัน แต่ เราทำเพื่อให้มันเกิดเกิดปรากฏเกิดขึ้นซึ่ง องค์แห่งธรรม นำสู่การตรัสรู้ หรือการรู้แจ้งการทำลายทุกข์